สถาปัตยกรรมในรัชสมัย ภาพพระปรางวัดอรุณราชวราราม ตั้งสูงตระหง่านงดงาม อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นภาพสัญลักษณ์แผ่นดินสยาม ที่รู้จักกันมากว่า100 ปี โดยเฉพาะความเด่นสง่าของพระปรางองค์ประธานหลัก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเสริมจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงโปรดให้เริ่มไว้ คือจากเดิมสูง8 วา ให้สูงถึง35 วา หรือประมาณ66 เมตร ที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง คือองค์พระปรางตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากตลิ่งเพียงประมาณ90 เมตร อีกทั้งมีขนาดสูงใหญ่ มีปริมาตรทึบ น้ำหนักมาก ตั้งบนพื้นที่ท้องคุ้งน้ำ แต่องค์พระปรางมีความมั่นคงแข็งแกร่ง เป็นสีสง่าของแผ่นดินมาโดยตลอด พระอัจฉริยภาพด้านสถาปัตยกรรมไทย ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีลักษณะงานย่อมุมเลื่อมสลับ ที่เรียกกันว่าย่อมุมไม้12นั้น ได้ทำอย่างประณีตซ้อนสลับจนทำให้องค์พระปรางไม่เป็นเหลี่ยมคม แต่กลับมีมิติที่เน้นให้ดูงามเด่นและสูงสง่าวิจิตรงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ นอกเหนือจากพระปรางวัดอรุณราชวรารามแล้ว ความเปลี่ยนแปลงด้านสถาปัตยกรรมหลายประการได้เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ ยกตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดคือ งานสถาปัตยกรรมของวัดวาอารามทั้งหลาย เห็นได้จากพระอุโบสถ พระวิหาร พระเจดีย์ พระปราง ซุ้มประตู ที่มีเอกลักษณ์เป็นสถาปัตยกรรมพระราชนิยม ดังเช่น รูปแบบโครงสร้างอาคาร ทรงโปรดให้เปลี่ยนเป็นงานปั้นแทนงานไม้ เพื่อให้ทนทาน ดูแลซ่อมแซมได้ง่าย แต่แสดงให้เห็นถึงความโอ่อ่า แข็งแกร่ง สง่างาม เสาระเบียงสูงใหญ่รับหลังคา ไม่มีระเบียงหัวเสา อาคารตั้งบนฐานสูง3 ชั้น ขั้นบันไดสูง ด้านการตกแต่ง ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผสมผสานวัสดุการตกแต่งแบบจีน เช่น กระเบื้องเคลือบเข้ากับสถาปัตยกรรมไทยได้อย่างงดงาม เกิดงานศิลปกรรมที่เรียกว่า ปูนปั้นประดับเครื่องกระเบื้องเคลือบ มีการลดรูปแบบงานไม้ ช่อฟ้า ใบระกา หางหงลง เปลี่ยนเป็นตกแต่งประดับประดาด้วยเครื่องกระเบื้องหลากสีอย่างประณีตวิจิตรงดงามที่หน้าบัน ดังที่เห็นได้จากหน้าบันพระอารามต่างๆ รูปลักษณ์ของสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดที่มีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น คือทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำรูปแบบมงกุฎกษัตริย์มาขยายแบบเป็นทรงของส่วนยอดอาคาร เปรียบเรือนยอดทรงมงกุฎนี้ว่า กุดาคาร เรือนยอดลักษณะนี้ปรากฏให้เห็นหลายแห่ง เช่นซุ้มประตูวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซุ้มจตุรมุขวัดอรุณราชวราราม และที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนี้ ที่ถือกันว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีลักษณะสมบูรณ์สวยงาม คือซุ้มยอดมงกุฎของพระเศวตกุฎาคารวิหารยอด อาคารหลังนี้เป็นที่รู้จักกันหลายชื่อ วิหารยอด หรือวิหารขาว ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสถาปัตยกรรมพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่สวยงามคงทนสืบทอดมาเป็นพระราชมรดกสถาปัตยกรรมไทยที่ล้ำค่า ที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงสร้างสืบไว้แก่ประเทศชาติและอาณาราษฎรไปชั่วกาลนาน